รู้เกี่ยวกับเรื่องของร่างกายมนุษย์ เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตด้วยหรือเปล่าไม่รู้ชีวะหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
การรักษาคน การดูแลผู้ป่วย การฉีดยา
เรียนเกี่ยวกับการช่วยช่วยหมอ แล้วก็ช่วยคนด้วยผู้ป่วยอะไรอย่างนี้
ทางแพทย์ที่ใช้รักษาคนที่ช่วยเหลือคน
การใช้ชีวิตค่ะในชีวิตจริงเหตุการณ์จริงปฐมพยาบาลเบื้องต้นเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตำรวจอาจจะรู้เกี่ยวกับกฎหมาย
การฝึกการลงภาคสนามหรือว่าภาคปฏิบัติเกี่ยวกับตำรวจหรือว่าการรักษาพยาบาลค่ะ
พยาบาลไปรักษาตำรวจใช่ไหมคะ
เป็นพยาบาลเพื่อดูแลรักษาตำรวจโดยเฉพาะใช่ไหมคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเด็กมหาลัยรายการที่จะพาเพื่อนๆนะครับไปบุกตะลุยคณะเจ๋งมหาวิทยาลัยดังในประเทศไทยที่เต็มไปด้วยสาระและความรู้นะครับโดยมีผมนายภูมิสัตตาลากุลและ
เช่นเคยค่ะเต้ยทวีศักดิ์เรเดชสวยใสชิคาเด
และนะครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่วิทยาลัยพยาบาลตำรวจนั่นเอง
ใช่แล้วภูมิฉันจะบอกอะไรแกอย่างหนึ่งเลยว่าพยาบาลที่เนี่ยไม่ได้เรียนแค่พยาบาลนะจ๊ะยังเรียนศิลปะการต่อสู้ด้วย ไว้ป้องกันตัวอะไรอย่างนี้
น่าสนใจมากเรียนพยาบาลแต่ต้องเรียนต่อสู้
แน่นอน
มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ดีค่ะ
ไปทางนี้เลยครับ
ไปค่ะ
ดิฉันพลตำรวจตรีหญิงลมชลีภูลประสิทธิ์ค่ะผู้บังคับการวิทยาลัยพยาบาลตำรวจค่ะวิทยาลัยพยาบาลตำรวจนะคะก็ก่อตั้งเนื่องจากว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ได้ ริเริ่มที่จะมีพยาบาลประจำการแต่ว่าเนื่องจากพยาบาลขาดแคลนท่านประเสริฐรุจิรวงศ์นะคะก็เป็นผู้ที่ มองวิสัยทัศน์ไกลนะคะก็เป็นผู้ก่อสร้างวิทยาลัยพยาบาลตำรวจซึ่งเดิมเนี่ยเรียกโรงเรียนพยาบาลตำรวจนะคะรับ นักศึกษาพยาบาลเนี่ยปีละสามสิบคนซึ่งปัจจุบันก็เพิ่มจำนวนเป็นเจ็ดสิบคนแล้วค่ะเอกลักษณ์ของที่นี่นะคะก็คือการจัดการภาวะฉุกเฉิน อัตลักษณ์ของที่นี่ก็คือ มีวินัยใจอาสานะคะเราก็มีดอกไม้ประจำวิทยาลัยนะคะสัญลักษณ์ของวิทยาลัยเป็นดอกชวนชม ความหมายก็คือว่าดอกชวนชมเนี่ยจะอยู่ที่ใดก็ตามก็จะบานได้นะคะไม่ว่าจะร้อนจะหนาวก็จะออกดอกซึ่งเราก็เปรียบเสมือนนักศึกษาทุกคนนะคะเมื่อเป็นพยาบาลแล้วก็สามารถปฏิบัติงานได้ทุกที่เมื่อเด็กจบการศึกษานะคะเนื่องจากว่าเราเป็นสถาบันสมทบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราก็จะรับปริญญาบัตรพร้อมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ค่ะน้องม.ปลายค่ะวิทยาลัยพยาบาลตำรวจยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ
โอเคตอนนี้เราก็มีกับรุ่นพี่สุดสวยของเราในวันนี้กันแล้วนะครั้บสวัสดี
ใช่แล ว
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
เชิญพี่แนะนำตัวเลยครับผม
ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนักศึกษาพยาบาลตำรวจณัฐวดีเพชรรุนค่ะ ชั้นปีที่สามค่ะ
วิทยาลัยพยาบาลตำรวจแห่งนี้นะครับมันคืออะไรครับพี่
อืม
ค่ะ วิทยาลัยพยาบาลตำรวจของเรานะคะ ก็ตามชื่อเลยวิทยาลัยพยาบาล แต่เรามีคำว่าตำรวจต่อท้าย
ครับ
อย่างแรกเลยคือเราก็จะมีการเรียนพยาบาล แต่ที่เรามีคำว่าตำรวจเนี่ยก็เพราะว่าเราจะมีการฝึกแบบตำรวจในช่วงปีหนึ่งค่ะ จะมีการฝึกระเบียบแถว แล้วก็ฝึกความมีระเบียบวินัยให้เหมาะสมกับชื่อของเราค่ะ วิทยาลัยพยาบาลตำรวจค่ะ
อ๋อเต้ยบอกว่าเนี่ยมันมีเรียนแบบศิลปะการต่อสู้อะไรอย่างนี้มัน
เออ
ค่ะในวิชาการต่อสู้นะคะ เราจะเรียนในช่วงของปีสองค่ะ จะเป็นหลักสูตรวิชาการป้องกันตัวค่ะ
อืม
เราเรียนพยาบาลเนี่ยเราแบบเรา ชื่อมันบอกเราควรจะเป็นพยาบาลแต่ทำไมเรา
ใช่เรียบร้อย
ทำไมเราต้องเรียนแบบเรียนการต่อสู้เรียนอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ให้มันสมกับชื่อของวิทยาลัยของเราอะค่ะ ก็คือ
อืม
เวลาเราจบจากที่นี่เราอาจจะไม่ได้แค่เป็นพยาบาล วิชาชีพพยาบาลเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปทำงานได้หลาย ๆ งานนะคะ บางคนอาจจะเปลี่ยนสายไปเป็นตำรวจเลยก็มี
ค่ะ
เราก็เลยต้องมีแบบมีการเรียนในส่วนนี้เพื่อเป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วยค่ะ
อุ้ย เรียนคู่กัน
คือ
ใช่
ไป
พยาบาลก็ได้ตำรวจก็ได้เออเลิศแล้วทำไมคุณพี่ถึงอยากเรียนที่นี่อะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยอาจจะเป็นในชุดเครื่องแบบที่พี่แต่งนี่นะคะคือเวลาเรามองมาเรารู้สึกว่ามันสง่าแล้วมันก็ดูสวยอะค่ะ
อืม ใช่ดูเลิศเนาะ
ใช่ ใช่แล้วก็ที่เลือกเรียนที่นี่สอนให้พี่มีความตรงต่อเวลา
มี power
แล้วก็ให้รู้จักความรับผิดชอบในการทำหน้าที่ค่ะ
คุณพี่เตรียมตัวที่จะสอบที่นี่แบบหนักแค่ไหนเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ค่ะพี่ก็เริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ขึ้นม หก เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่พี่เข้ามาในรอบรับตรง
ค่ะ อ่า
บอกก่อนเลยว่าที่เนี่ยค่ะจะรับสมัครเป็นรอบรับตรงแล้วก็แอดมิชชั่นจะเปิดสองรอบ
อืม
ซึ่งพี่เนี่ยจะมาในรอบรับตรงค่ะ
ค่ะ
ก็เลยต้องมีการเตรียมตัวอาจจะเร็วกว่าเด็กคนอื่น เพราะว่าพี่ก็คือยื่นคะแนนที่นี่ที่เดียวเลย แล้วก็ติดก็เลยมาที่นี่ค่ะ
อ๋อ โอ้ยเลิศมากอยากเข้าที่นี่แล้วก็ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คือพี่รู้ตัวเร็วไง
เจ๋งนี่คุณพี่น้องก็อยากจะรู้มากๆว่าที่เนี่ยคือแบบว่าจุดเด่นน่ะคืออะไรวิ signature ค่ะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ อ๋อ nature ของที่นี่ใช่ค่ะ
อย่าบอกน้องหน่อย
ก็คือความมีวินัยใจอาสาค่ะ
อ่านี่เลยนี่
ทางด้านด้านนู้นเราอะค่ะเมตตากรุณาเสียสละรับผิดชอบอดทนสามัคคี
นี่นี่เลยเนี่ยเนี่ยเมตตากรุณาเนี่ย <laughs> นี่ แน่นแน่น
ใช่
แน่นครับแน่น
จริง
แล้วก็มีวินัยใจอาสาค่ะ
เนาะ พยาบาลตำรวจน่ะคือแบบจบไปเนี่ยนอกจากพยาบาลสามารถทำอะไรได้อีกไหมคุณพี่
นั่นแหละสินะอืม
เออ
ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ อย่างอย่างรุ่นพี่ของที่นี่นะคะ
แน่นอน
ก็มีจบไปก็อาจจะไปเป็นตำรวจบ้าง ไปเป็นแอร์โฮสเตส
อ่า
อย่างแอร์โฮสเตสเนี่ยคือเรามีวิชาชีพพยาบาลของเราเนี่ยติดตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ความสามารถในการช่วยเหลือผู้ป่วยเวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉินบนเครื่องเนี่ย
อืม ค่ะ อ่า
เราก็สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ พี่พูดแล้วน้องอาจจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหม
อ่ะยังยังไม่เห็น
อยากจะเห็นแบบการเรียนการสอนของเราไหมคะว่าเป็นยังไง
มากเลยค่ะ
น่าสนใจมากอยากมาก
อ่างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไป
นี่เลยครับ
เหมือนรู้ทาง อ่าคุณพี่ปูเป้แล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่ห้องอะไรคะเนี่ย
ค่ะห้องนี้นะคะเราก็จะสาธิตในการฝึกป้องกันตัวกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเราเรียนพยาบาลนะทำไมเราต้องเรียนการป้องกันตัวด้วยครับ
เออ
งั้นเดี๋ยวพี่จะขอให้น้องโมนะคะเป็นน้องปีสองนะคะแนะนำในการเรียนฝึกป้องกันตัวค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อโมค่ะนักศึกษาพยาบาลตำรวจชั้นปีที่สองค่ะค่ะสำหรับหลักสูตรป้องกันตัวนะคะเป็นหลักสูตรที่บรรจุในหลักสูตรพยาบาลตำรวจของวิทยาลัยพยาบาลตำรวจค่ะมีเพื่อฝึกระเบียบวินัยค่ะฝึกความเป็นผู้นำแล้วก็ป้องกันตัวของ นักศึกษาพยาบาลตำรวจค่ะเพื่อให้สมกับความเป็นตำรวจของเราค่ะในการฝึกป้องกันตัวนะคะเราสามารถนำไปประยุกต์ในการใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะเราสามารถใช้ทักษะนี้เพื่อในการป้องกันตัวสำหรับเราและก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยค่ะ
โอ้โห
เป็นอย่างนี้
ดีจริงๆด้วย
ค่ะต่อไปนะเป็นการสาธิตการป้องกันตัวโดยท่าแรกนะคะจะเป็นท่าจับมือเดียวค่ะที่เราสามารถเอาตัวรอดค่ะโดยที่ไม่ต้องไปต่อสู้กับเขาค่ะดูการสาธิตเลยค่ะ
ได้ค่ะ ผมไปเลย ไม่ธรรมดา
ท่าที่สองก็คือเราจะโดนจับทั้งสองมือเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าโดนผลักอกค่ะเราก็สามารถมีวิธีการเอาตัวรอดของเราได้ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นท่าโดนจิกผมค่ะ
เริ่มค่ะเริ่มค่ะ
โอ้เล่นจริง
เสียทรง เอาวางวางไว้เฉยๆวางไว้เนาะวางไว้ก็พอ เสียทรงหมดเลย เอาใหม่เนาะเอาใหม่ อืมคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้นะพี่เนาะหมดแล้วยังคะ
ค่ะเดี๋ยวท่าสุดท้ายค่ะก็คือการโดนล็อกคอจากด้านหลังค่ะ
มือข้างขวาใช่ไหมคะ
นั่ง
ได้โอเค เอาแรงด้วยเหรอ ได้ I'm sorry ค่ะ สุดยอด เจ๋งมากๆเลยค่ะเป็นวิธีป้องกันตัวที่ดีมาก
ๆค่ะที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะเป็นการแสดงการต่อสู้แบบพื้นฐานนะคะมีทั้งหมดห้าท่าค่ะแต่ในหลักสูตรของเราจริงๆนะคะจะมีการต่อสู้แบบใช้อาวุธด้วยนะคะมีทั้งอาวุธปืนอาวุธดาบนะคะจะมีมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะนอกจากจะเป็นสายต่อสู้แล้วนะคะเราก็ยังมีการเรียนการสอนแบบสายวิชาชีพพยาบาลด้วยน้องๆอยากรู้ไหมคะว่าเรามีการเรียนการสอนแบบไหนบ้าง
อยากรู้มากเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปชมกันเลยไหมคะ
ไปค่ะได้งั้นวันนี้ต้องขอคุณพี่โมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะไปกันเลยเนาะ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เต้ยเรียนไปนะครับจะได้ใช้หรือเปล่า ว่าไงจ๊ะน้องสาว โอ้ยโอ้ย
จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะสบายมาก นี่แหละคือวิธีการป้องกันตัวของคุณพี่นะคะเลิศมากเลยค่ะว้าว ไปไหนคะ ผิดที่ไม่มีสตินะคะ
ห้องนี้นะคะจะให้นักศึกษาพยาบาลตำรวจนะคะมาฝึกการพยาบาลก่อนที่จะขึ้นไปฝึกบนวอร์ดจริงค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูฐานแรกกันก่อนไหมคะว่าแต่ละฐานเนี่ยจะมีรายละเอียดแล้วก็การพยาบาลอย่างไรบ้างนะคะงั้นไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะฐานนี้ก็จะเป็นฐานฉีดยาเด็กนะคะเดี๋ยวพี่จะให้พี่ประจำฐานนะคะเป็นคนแนะนำแล้วก็สอนการพยาบาลในการฉีดยาเด็กแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ก็ชื่อพี่นิ่มนะคะ
ค่ะพี่ชื่อพี่น้ำมิ้นค่ะ
การฉีดยาเด็กนะคะก็เป็นทักษะพื้นฐานเลยนะคะที่พยาบาลเด็กนะคะพึงมีนะคะเพราะว่าเด็กก็อย่างที่น้องเห็นเวลาไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะเด็กก็จะร้องไห้งอแงไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วก่อนอื่นเลยก็คือต้องมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะไว้ให้พร้อมนะคะรวมถึงการที่เราจะต้องจัดเตรียมเด็กนะคะจัดท่าเด็กนะคะแล้วเราก็มาดูกันว่าตำแหน่งไหนที่เราควรจะฉีดยานะคะซึ่งตำแหน่งที่นิยมมากที่สุดในการฉีดยาเด็กนะคะถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะแล้วก็จะฉีดยาบริเวณกล้ามเนื้อหน้าขาด้านหน้านี้นะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวพี่ก็จะให้พี่น้ำมิ้นนะคะเป็นคนสาธิตขั้นตอนในการฉีดยาเด็กนะคะให้น้องๆได้ดูกันก่อนนะคะ
เด็กจริงๆกับเด็กในวันนี้แล้วก็จะต่างกันใช่ไหมคะ เพราะของจริงก็อาจจะแบบ ร้องไห้งอแงดิ้นนี่ใช่แล้วก็จะมีการ
ไม่กระพริบตาเลย
อันดับแรกเลยนะคะเราจะต้องแบ่งกล้ามเนื้อออกเป็นสามส่วนนะคะ เราก็จะฉีดบริเวณส่วนที่สองขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเตรียมแอลกอฮอล์ pad นะคะเอาไว้ในการ เอาไว้ paint ค่ะ paint บริเวณที่เราจะฉีดยานะคะ แล้วก็จะ paint เป็นรูปวงกลมจากด้านในออกไปด้านนอกนะคะค่ะพอ paint เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเตรียมฉีดยากันเลยนะคะในการฉีดยานะคะเราจะปักเข็มนะคะลงไป เก้าสิบ องศานะคะ
แทงเข้าไปเลย
ปักลงไปตรงๆเลยนะคะ
ตรงๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นจะดอขึ้นมาก่อนนะคะลองดูว่าเข็มที่เราปักไปนั้นมันจะโดนเส้นเลือดหรือเปล่าอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะค่อยๆพุชลงไปช้าๆนะคะ
เวลาเดินยาเราก็ค่อยๆเดินช้าๆนะคะจะได้ลดความความเจ็บเนาะ
ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะค่อยๆถอนเข็มออก ช้าๆนะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาสำลีนะคะที่ติดกับพลาสเตอร์แบบนี้นะคะเอาติดไว้บริเวณที่เราฉีดยาไปนะคะ ค่ะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
น้องเต้ยอยากจะลองทำดูไหมคะ
โอ้อยากครับอยาก
ไม่ยากนะคะลอง
ลองดู
โอเค
เริ่มเลยค่ะปกติเป็นคนกลัวเข็มมากเลยนะอันดับแรกคือเราต้องหยิบอะไรแค่นี้โอ้สติ เอาแอลกอฮอล์นะคะ
แล้วก็จะ paint บริเวณที่เราจะฉีดยา
ด้านนี้ใช่ไหมคะเอาต้องจับด้วยเนาะ
ใช่ค่ะจับขาเด็กก่อน
อ่า อ๋อแล้วเว้ยเด็กดิ้นเด็กดิ้นเด็กเลยนะถ้ามันดึงออกยังไงแค่มือแค่นี้จับอยู่
ดึงดึงมือเดียวดิ มือเดียวดิ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ โอ้
นี่เลยคะ กดลงไปเลยเนาะ โอ้โอ้ลดลดลด
แล้วก็ดึงดู
ลองดึงขึ้นมาดูก่อนนะคะว่าว่ามันปักไปโดนเส้นเลือดหรือเปล่า
ไม่น่ามีเนาะ
ค่ะ
โอเคเช็คเลย กดเลยใช่ไหมคะ
ช้าๆค่ะ
ช้าๆด้วย
ช้าค่ะช้าช้าค่ะช้า
อยากให้เด็กอ่าน แล้วก็อันนี้ใช่ไหมคะคุณพี่
แล้วก็ค่อยๆดึง
อ่า แปะเนาะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เด็กตบมือครับ
ปรากฏว่าเด็กเสียชีวิต
ที่แบบรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกเก่งไหมแบบขนาดเรา
เก่งหมดฉันเก่งทุกอย่าง กับชีวิต
วันนี้เราก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะครับที่มาอธิบายให้เราฟังกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
มากเลยค่ะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นฐานที่สองนะคะจะเป็นฐานการให้สารสารน้ำผ่านหลอดเลือดนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นการให้ ยาปฏิชีวนะหรือว่าจะเป็นการให้น้ำเกลือนะคะก็สามารถให้ทางหลอดเลือดได้เดี๋ยวเรามาให้พี่ประจำฐานสาธิตกันดีกว่าค่ะ
เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่พิมพ์นะคะค่ะแล้วก็พี่กิฟต์นะคะสารน้ำนะคะมีทั้งหมดสามประเภทนะคะก็คือสารน้ำที่มีความเข้มข้นมากกว่าเลือดสองค่ะสารน้ำที่มีความเข้มข้นเท่ากับเลือดแล้วก็สามค่ะสารน้ำที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าเลือดค่ะ
อันดับแรกก่อนทำเราต้องล้างมือก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ถุงมือนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ รัดแขนผู้ป่วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะดูเส้นเลือดของผู้ป่วยค่ะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะก็จะมี เข็มค่ะ ก่อนทำนะคะก็ต้องเช็ดแอลกอฮอล์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะแทงลงไปตรงเส้นเลือดของผู้ป่วยค่ะประมาณสิบห้าองศาค่ะสิบห้าองศา
ทำไมรู้สึกเก่งจัง
ก็จะประมาณนี้นะคะ
มาเตอร์อยากลองทำไหมจ๊ะ
ลองดูค่ะประสบการณ์ครั้งหนึ่ง
ประสบการณ์ชีวิต
ล้างมือค่ะเก๋ๆใส่ถุงมือนะคะ ต่อไปเนาะรัดนี้ก่อนไหมคะ
เลือดออกมาแล้วเลือดออกมาแล้ว
เลือดออกมาแล้วนะยังไงกันเนี่ยคุณว่าคนไทยไม่น่ารอด
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำคลอดกันดีกว่านะคะเดี๋ยวให้พี่ๆประจำฐานนะคะแนะนำดีกว่าค่ะ
ครับพี่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
ครับผมพี่นะครับชื่อพี่นักศึกษาพยาบาลตำรวจพิษณุคำนวณนะครับ
ก็สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่นักศึกษาพยาบาลตำรวจสารินทิพย์ดีดพินค่ะ
ผู้ข้อของเรานะครับชื่อว่าอนุสนิยานะครับ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้นะครับเป็นเครื่องที่ เรานะครับสั่งมาของวิทยาลัยพยาบาลตำรวจมีความทันสมัยมากครับเราไปดูกันเลยครับ
ราคาเกือบล้านเลยนะคะ
อุ้ย
อันนี้
จะเห็นว่าจะเริ่มออกมาแล้วนะคะ
อ๋อ
จะเห็นว่าตอนนี้มี head seen แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมี crowning เนาะ
ใช่ครับ
เราก็จะเริ่มตัด perineum ค่ะ
ตัด perineum นะครับ
อันนี้ตัดจริงไม่ได้นะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณเสียหายเดี๋ยวคุณเสียหายค่ะ จากนั้นเราจะใช้ผ้าก๊อซหรือว่าผ้าอนามัยนะคะในการ save save เพื่อไม่ให้
เกิดการ
เกิดการ
แผลนะครับ
แผลมาก
เกิดการฉีกขาดมากขึ้นของฝีเย็บนะครับ
ขึ้นเนาะ
แล้วก็เห็นสังเกตเห็นว่ามือทางด้านบนนะครับ ก็จะกดที่กระหม่อมทางด้านหลังของทารกครับ กระหม่อมทางด้านหลังของทารกนะครับเขาเรียกว่า posterior
fontanelle
นะครับซึ่งเราสังเกตยังไงครับกระหม่อมหลังของทารกนะครับ จะมี
มีรูปสามเหลี่ยมค่ะ
ครับผมจะปิดเมื่อไหร่ครับ
จะปิดเมื่อเวลาครึ่งปีนะคะ ก็จำง่ายๆเนาะแต่ถ้าเป็นเอ่อ anterior fontanelle เนาะหรือว่ากระหม่อมหน้าเนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อันนี้จะปิดใน
ปี
ปีครึ่งเนาะซึ่งมันจะปิดเองนะคะ เมื่อหัวน้องออกมาหมดแล้วเนี่ยซึ่งตามความจริงเนี่ยเราก็จะหมุนหน้าน้องให้เงยหน้าขึ้นมา จากนั้นเราจะทำการเช็ดตาแล้วก็ดูดสารคัดหลั่งในปากและจมูกเนาะแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของหุ่นนะคะ เราไม่สามารถหมุนได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายขั้นตอนนี้มาทำทีหลังละกันเมื่อหัวน้องออกมาแล้วเราก็จะทำการคลอดไหล่บนนะคะ
ก็จะมีการโน้มศีรษะของทารกนะครับให้ต่ำลงนะครับ ต่อไปก็เมื่อเห็นซอกของไหล่บนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ
โน้มขึ้นนะคะเพื่อให้เห็นซอกไหล่ล่าง
จากนั้นปุ๊บเราก็จะทำการคลอดทั้งตัวของศีรษะทารกแล้วก็ไหล่ทารกออกมาคือ expulsion นั่นเองครับ
ใช่ค่ะเราจะขั้นตอนนี้เราจะค่อยๆดึงตัวของทารกออกมาเราจะไม่ดึงพรวดเดียวนะคะเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าดึงพรวดเดียวนะครับจะทำให้กระบวนการต่างๆนะครับพวกมดลูกต่างๆนะครับเกิดการหดรัดตัวอย่างกระทันหันซึ่งจะเป็นผลเสียนะครับต่อมารดานะครับ
ขั้นต่อไปเมื่อคลอดเสร็จแล้วเราก็จะมีการบอกจดคลอดโดยผู้ทำคลอดนั่นเองค่ะ
เชิญครับเชิญผู้ทำคลอดครับ
ค่ะทารกเพศชายคลอดเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที Apgar score นาทีที่หนึ่ง เก้าคะแนนหักสี No problem at birth ตัด perineum แบบ right mediolateral episiotomy ผู้ทำคลอดเบญญาภาค่ะ
ครับผม
เอาปรบมือครับ ยิ่งใหญ่อ่ะ
น้องๆจะเห็นว่าเมื่อทารกเนี่ยคลอดออกมาแล้วเราจะต้องมีการประเมินคะแนน Apgar score
ใช่ครับ
คะแนนตัวนี้คืออะไรยังไงคะ
ประเมินคะแนน Apgar score นะครับเป็นการประเมินเพื่อประเมินสภาพของทารกนะครับในแรกเกิดนะครับมีประเมินอะไรบ้างครับพี่บอลครับ
อย่างแรกเลยก็จะเป็นสีผิวแล้วก็ชีพจรการหายใจโทนกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็อย่างนึงก็จะเป็นเรื่องของเสียงร้องเนาะการร้อง
คะแนนที่เรารับได้ของ Apgar score นี่คือเท่าไหร่ครับพี่บอลครับ
มันจะมีเกณฑ์การให้คะแนนเนาะก็คือศูนย์ หนึ่ง สองค่ะเพราะฉะนั้นคะแนนเต็มเนี่ยก็คือต้องเป็นสิบใช่
ที่รับได้คือเรารับได้ที่แปดคะแนนนะครับที่เราจะสามารถ
ใช่ค่ะ
ให้เขาว่า no problem at birth ได้
ใช่ค่ะถ้าแปดถึงสิบคะแนนเนี่ยแสดงว่าน้องเนี่ย very good มากอ่าดีมากหายใจดีมาก
ใช่ครับเสียงก็จะร้องดังทั้งที่ห้องที่ทำคลอดเลย
น้องลั่นเลย
ครับผมตอนน้องเกิดน้องร้องดังอย่างนี้ไหมครับ
น่าจะสิบแปดนะ
ครับผม
คะแนนเกินนะคะ
คะแนนเกินนะครับ
เดี๋ยวเริ่มเช็ดตากันก่อนนะคะโดยที่เราจะใช้สำลีแห้งสองก้อนเนี่ยเช็ดจากหัวตาไปหางตาของน้องค่ะโดยที่เช็ดเบาๆนะคะเพราะว่าเนื้อเยื่อของน้องเนี่ยยังบอบบางอยู่
ครับผม
จากนั้นเราก็จะดูดสารคัดหลั่งในปากก่อนนะคะโดยที่เราเนี่ยจะใช้สักนิ้วหนึ่งเราอาจจะเป็นนิ้วก้อยนะคะในการเปิดปากเราก็จะดูดในจมูกต่อนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วเราเดี๋ยวเรามาตัดสายสะดือกันดีกว่า อ่าเราจะใช้สำลีที่ชุบเบตาดีนก้อนแรกนะคะ เช็ดสายสะดือยาวออกมาหกเซนติเมตรค่ะจากนั้นใช้ clamp ที่มียางนะคะตัวแรก clamp ห่างจากโคนสายสะดือออกมาสามเซนติเมตรค่ะ clamp ตัวที่สองห่างจาก clamp ตัวแรกสามเซนติเมตรค่ะแล้วเราก็จะทำการตัดโดยที่หันปลายคมของกรรไกรค่ะเข้าหาตัวผู้ตัดตัดเสร็จแล้วเราจะใช้ตรง tooth forceps นะคะในการดึงยางขึ้นมารัดสายสะดือปลด clamp ออกจากนั้นสำลีก้อนสุดท้ายเอาไว้ทำอะไรคะ
สำลีก้อนสุดท้ายนะครับเอาไว้ในการเช็ดปากดูบริเวณที่เราตัดสายสะดือมาแล้วว่าเนี่ยเลือดมันยังซึมออกมาหรือเปล่าจากนั้นปุ๊บเราก็จะห่อตัวน้องนะครับ
ใช่
ไปให้
อนุสัญญาเนาะได้ชมชมหน้าลูกตัวเอง
ได้ลูกของตัวเองเป็นเพศอะไรเพื่อที่ยืนยันว่าเขาเนี่ยรับรู้ว่าลูกเขาเป็นเพศอะไรนะ
ก็คือจะให้เอาน้องมาดูดนมที่แม่ก็คือภายในเวลาสามสิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงอะค่ะพยายามให้เร็วที่สุดเนาะ
อันนี้แหละครับคือเป็นกลไกการคลอดนะครับน้อง
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆคนนะครับวันนี้ที่มาอธิบายแล้วก็ให้ความรู้ให้กับพวกเรานะเพราะพวกเราเนี่ยยังไม่เคยเห็นอะไรแบบแบบนี้มาก่อนเลยถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับผมแล้วก็เข้าสู่ช่วงต่อไปนะครับกับภารกิจติดเรท
เกณฑ์การรับสมัครวิทยาลัยพยาบาลตำรวจต้องจบมัธยมศึกษาตอนปลายสายวิทย์คณิตผู้สมัครต้องสูงไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรและน้ำหนักตัวไม่น้อยกว่าสี่สิบกิโลกรัมใช้แกด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพทความถนัดทางคณิตศาสตร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพทความถนัดทางวิทยาศาสตร์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Dek-D ดอท คอม นะครับ
เอาแล้วครับแล้วเราก็มาสู่ช่วงภารกิจติดเรทสนับสนุนโดยแฟนต้าเล่น
ให้ได้เรื่อง โอ้มามาเลยยา
มา
จิกเรฟฟอร์เดงสปริง
แต่ว่า
อพานช่วยเริ่ม
ภารกิจติดเรทในวันนี้ก็คือให้พิธีกรทั้งสองแข่งกันแจกแฟนต้าให้พี่ๆวิทยาลัยพยาบาลตำรวจโดยต้องดื่มให้หมดแล้วเก็บแก้วกลับมาภายในเวลาที่กำหนดใครเก็บแก้วให้มากที่สุดเป็นฝ่ายชนะส่วนคนแพ้เหมือนเดิมสิจ๊ะโดนลงโทษ
โอเคเรามาเริ่มจากการเป่ายิงฉุบกันเลยดีไหม
ได้ชนะเริ่มก่อน
ชนะเริ่มก่อนนะ
โอเค
พร้อมนะ
ไปค่ะ
หนึ่งสอง
ยังยิงยาวปักเป้า ฉันเริ่มก่อน
พร้อมนะ ไปลุยกันเลย
เอาละค่ะแล้วเต้ยก็เป็นฝ่ายที่ปังฉุบชนะนางภูมิใช่ไหมคะเต้ยจะเป็นคนเลือกนะคะว่าจะเอาทีมไหนเต้ยเอาทีมนู้นนั่นเองค่ะ
มีเวลาหมดสามนาที
ได้
three two one
พี่เอาน้ำอะไรคะ เขียวแดงแดงส้มเอาแค่นี้ก่อนเขียวแดงแดงแดงส้มเขียวแดงแดงแดงส้มเดี๋ยวเดี๋ยว เขียว แดง แดง ว้าวถูกนะคะถูกนะคะ คุณพี่ใช่ไหมคะ เขียว เขียวแดงแดงแดงเขียว เห็นไหมคะห้ามหกค่ะล่าสุดเขียวแดงเขียวใช่ไหมคะ แล้วก็แดง เขียวเขียวแดงโอ้ส้มส้ม
เดี๋ยวรอพี่กินให้หมดก่อนกินหมดยังพี่
มีความหกพี่ภูมิไม่หกเลยเลิศ ฉันหกสุด เขียวส้ม โอ้ตายตายพี่หมดแล้วเลิศมากเก็บแก้วค่ะ ดีค่ะดีค่ะ
หมดเวลาเวลา
มีความสตันน่ะค่อยๆกินอย่างเงี้ยเนาะคุณพี่เนาะไม่ต้องแบบ ไม่ค่อยรีบกันเลยอ่ะโอ้โหคุณพี่ ห้าแก้วค่ะไม่เอาแก้วนี้ ชอบทีมหนูอะค่ะแพ้ก็ไม่เสียใจ
ผลสรุปก็เห็นได้อย่างชัดเจนภูมิสามารถแจกน้ำให้รุ่นพี่ได้ทั้งหมดเจ็ดแก้วส่วนเต้ยได้แค่ห้าแก้วผู้ชนะในครั้งนี้ได้แก่ภูมิอีกแล้ว และบทลงโทษครั้งนี้จะเป็นอะไรนั้นตามไปดูกันเลยนะเฮ้ย
เอาละครับแล้วเราก็ได้ผู้ชนะและผู้แพ้ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าเป็นยังไงกับภารกิจของเราในวันนี้
ชอบทีมฉันมากทีมฉัน strong มากคือดีมากคือแบบ คือแบบชอบช็อตที่แบบว่า แถวนี้หมดไปทั้งเกือบทั้งแถวแล้วแล้วแถวนี้ก็ค่อยๆจีบค่อยๆแบบว่าค่อยๆจีบดีดีงาม
ไม่รีบ slow life
รีบค่อยๆจีบความอร่อยว่างั้น
แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกในภารกิจของเราในวันนี้นะครับขอบคุณนะ
ค่ะ
โอเคแล้วเราก็นะถึงเวลาอันสมควรแล้วโอเคเข้าสู่ช่วงต่อไปกับบทลงโทษ
ไปกันเลยค่ะ
และแล้วนะครับบทลงโทษของเราในวันนี้นะครับก็คือขี่ม้าส่งเมืองพร้อมกับดื่มแฟนต้าไปด้วยนั่นเองวนรอบวิทยาลัยหนึ่งรอบอ้าวขอเสียงปรบมือ
โอ้โห มันบอกมันตัวเบาอ่ะ เฮ้ย โอ้ยหนัก เปิดโอ้โหหนักอ่ะ กระดกนะ อืม
ไป
โอ้ยหนักอ่ะ
หยุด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 
เอา โอ้ปากก็อยู่ตรงนี้โอ้โหโอ้โหปากก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยว
กิน
อืมอืม อืมโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอ้โห ปากก็อยู่ตรงนี้ ปกติเดินเดินก็จะไม่ไหวแล้วเด้อ
ไปอีกรอบ
เดี๋ยวอะไร
เอาละครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับแฟนต้านะครับเล่น
ให้ได้เรื่องขอบคุณมากเลยค่ะ เฮ้ ว้าวไม่ใช่เลยค่ะไม่ค่ะว้าวเฮ้อ้าวเฮ้อยู่คนเดียวเหงื่อเข้าตาแล้วหนักมากบอกว่าตัวเองตัวเบากล้ากล้ามากเกลียด
เป็นไงสนุกไหม
สนุกเหรอ
วันนี้ก็ต้องขอถามเต้ยหน่อยว่าวันนี้มาสัมผัสวิทยาลัยพยาบาลตำรวจเป็นครั้งแรกเนี่ย รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกสนุกแบบได้ความรู้เจาะลึกได้ดูวิธีการทำคลอดแล้วก็พี่ๆไกด์เนี่ยน่ารักมาก
ๆเราได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นแบบไม่เคยเห็นจริงๆอย่างเช่นหุ่นยนต์ทำคลอดเนี่ยน่าเรียนอบอุ่นแล้วก็พี่ไกด์น่ารัก
จริง
แล้วก็แบบเพื่อนๆก็เป็นกันเองเนาะถ้าใครสนใจอยากจะเรียนเนี่ยนะก็สามารถติดตามข้อมูลการสมัครได้ทางเว็บ
ใช่
Dek-D.com นะครับผม
อ่าใช่แล้วค่ะ
แล้วนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมวิทยาลัยพยาบาลตำรวจนะครับผม
ใช่แล้ว
สถานที่และพี่ๆพิธีกรมาอธิบายและให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้
ข
อบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรไปเกรียนที่ไหนต้องติดตามกับเด็ก
มาหาไร
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย